คุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับอดีตทีมผู้บริหารและพิธีกรเนชั่นทีวีที่นำโดยนายสนธิญาชื่นฤทัยในธรรมนายกนกรัตน์วงศ์สกุลนางอัญชลีไพรีรัตน์และทีมงานนะครับได้ประกาศลาออกจากเครือเนชั่นยกทีมและมีข่าวว่าจะไปอยู่ช่อง นิวทีวี และช่อง เก้า อสมทนั้นแต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ยังไม่ลงตัวนั้นล่าสุดวันนี้นะครับเพจ Top News Live เว็บไซต์ข่าวและสื่อได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่าคุณสนธิญาแถลงแล้วลาออกจากเนชั่นทีวีและยืนยันเตรียมพบกันที่ช่อง TOP TV มกราคมปีหน้านี้แน่นอน ยืนหยัดอุดมการณ์เดิมนำเสนอความจริงต่อสู้กับคนที่ต้องการทำลายชาติบ้านเมืองต่อสู้กับคนที่ต้องการล้มล้างสถาบันพร้อมลงภาพนายสนธิญาชื่นฤทัยในธรรมในการโปรโมทเพจร่วมกับอดีตผู้ประกาศข่าวจากเนชั่นทีวีที่ลาออกอาทิอัญชลีไพรีรักษ์กนกรัตน์วงศ์สกุลธีระธัญไพบูลย์อุบลวรรณเถาน้อยสันติสุขมโรงศรีและสถาบรเกื้อสกุลเป็นต้นนะครับขณะที่ในเพจยังพบภาพเบื้องหลังการทำงานของกองบรรณาธิการระบุว่าทีมงานพร้อมใจพร้อมคนพร้อมพบกันมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณห้องสัมมนาบีสถาบันทิศทางไทยอาคารชื่นฤทัยในธรรม ขณะเดียวกันทางเพจดังกล่าวได้มีการโพสต์ข้อความของนายสันติสุขด้วยนะครับโดยมีข้อความระบุว่า ขอแจ้งข่าวครับสอบถามกันมามากว่าเดือนมกรานี้จะติดตามชมต้องสมัครสมาชิกเคเบิลไหนต้องซื้อจานดาวเทียมไหมขายเป็นจานเลยด้วยสิจะได้สะดวกตอบว่ายังไม่ต้องเดือนมกราคมนี้ติดตามดูได้ช่องทางง่ายๆนี่แหละจะเป็นเลขไหนช่องไหนใกล้ๆรอคุณสนธิญาแจ้งอีกทีระหว่างนี้ท่านที่สนใจติดตามข่าวสารบ้านเมืองประกอบข้อมูลเชิงลึกประเภทชัดครบจบจริงรวมถึงความเคลื่อนไหวของพวกเราทั้งภาพและคลิปเชิญไปกดติดตามได้ที่เพจห่างหายหน้าจอแต่ไม่ห่างเหินอย่าลืมมกราคมนี้ตามเช็คทุกบิลข่าวที่ค้างคาด้วยกันทางหน้าจอทีวี ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่านายสนธิญาเตรียมนำผู้ประกาศไปเปิดตัวกับช่อง นิว สิบแปด แต่เดี๋ยวนี้ล่มไปนะครับทำให้ต้องมาเปิดตัวที่ช่อง Top News Live ครับ